อ่อนครับปัญญัง อุ่นน้ำมาเด้ ไปหายังกัดมีมาไปนำกับใครเนี่ย อืมอืมพี่น้อง อืมมีอยู่ได้ ถ้าบ่ค่อยได้เห็ดไม่นะไว้ดอกเนาะ
สองโมง
ได้พี่น้องอ่อนอ่อนค่ะใช้ดีนะ
ให้เสียงคอยด้วย
เอาปอกเอาก็ได้ลายเติบได้ที่จริงได้ลายเติบได้แบบนี้ สบายดีพี่น้องเออก็เจ้าหายต้องให้ก็เจ้าหา วันนี้ก็เข้าป่าหน่อไม้หลังจากที่ว่าบ่ได้เข้าดนเลยเนาะ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วเขาก็บ่ได้เข้าเลยก่อนเกี่ยวข้าวอีกเนาะที่เขาเข้าล่าสุด มารอบนี้ก็สิอึดกว่าเก่านี่ได้พี่ได้พี่น้องหน่อไม้ทีนี้ อากาแม่คอยใส่คือเก่าผู้เดียวบ่กล้ามาพี่น้องลมแห้งญาติ เสียงลมอู้อู้ย่าน ฮักแนงหน่อคนพี่น้อง นี่ หัดบ่ได้แกงดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีเวลาแกงมันเพอตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วนะเขาก็เริ่มต้นหา ว่าเขามาจากหาหอยเนาะ มันแดงมั้งนี่ ปอกเอาพี่น้องเอ้ยไว้แกงมื้ออื่น จักหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ยังพอได้กินอยู่ดอกพี่น้องจักหน่อยอันนี้แล้วก็บ่มีดอก
แหน่งมัน
นี่ก็ น้อยๆแน่ฮักปอกเอาพี่น้อง แกงคักให้ได้เป็นเดียวน้อยๆน้อยๆนี่นะ บ่ต้องเห็ดหยังเลยนะแกงทั้งอันเลยนะ เอาแต่ตัวแข็งมันออกก็พอ
เอาผ้าเอามีดปอกมันยังสบาย
ฮักนี่เนาะ
อ่ะ
เบิ่งพี่น้องไปปอก
เอามีดตัดโลด งามเนาะ
อ่อนไว้นี่ เอามาไหลน้ำหมอกเริ่มบ่ค่อยมีแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เลาะห้วยมันคำผู้เดียวก็บ่กล้าไป
ย่านนะมันลง
เป็นตาย่านได้มันลมค่ะ หน่อไม้ก็หายากเลยเด้พี่น้อง งวดนี้มาหางวดสุดท้ายแล้วแหละเนาะ มาอีกทีหนึ่งก็เดือนห้าเดือนหกอันย้ำหน่อไม้บงออกใหม่ๆพุ่นแหละพี่น้อง คำหน่อไม้ไล่มันก็บ่ได้ออกไว้ได้ เดือนเก้าเดือนสิบหน่อไม้ไล่ออกเนาะ ก็สิมีแหนงน้อยๆมันก็ปอกเอาพี่น้องเลย หางวดสุดท้ายแล้วบัดนี้หน่อไม้ นี่เด้หาก็ได้น้อย หาหน่อไม้สี่หกอ ทิ่มใส่กระตาไว้ก่อนได้หลายอันจังปอกพี่น้อง เบิ่งแล้ว กอในใช้ผังใด เออกอเดียวนี่เบิ่งแล้ว
บอกลงมาดิ
อันอ่อนๆทำไมเอ้า
อ่อนอะไรหรอ ขักอยู่
ไม่บ่คือของ
บางบ่อนมันมีระได
บ่มีเลยได
อืม
ยังพอได้แกงอยู่ อันยาวๆบอกได้หลายอันพูดบ่
เมื่อนี่เขาก็ลวกไว้ลวกกับอื่นจะต้มแกงก็สดคือเก่า
อืม อืม
มันแกงชุ่มอยู่เฮือน
อืมเก็บผักกระแยงมา
ยังจำนิ้วมือนี่ยังเนาะ
อืม
เบิ่งไปแล้วบ่ทางพ้นกอง
ยังผักกระหอนอีกก่อน
อ่า ตอนไปข่าวมาปลาหน่อไม้เนี่ยยังบ่เห็นหัวเรือนะพี่น้องผู้ใดออกทางผู้จะสิหลอกอีกหน่อยเนาะ ออกทางโคก
ทำแค่ที่เป็นสีได้อย่างนี้เนาะ
เออบ่มีหูเด้
เวลาอัน
ยามเห็ดลายนะ
ยามนะมันมาเห็นตามแบบนี้ได้ตามห่วยแบบนี้นะ
อืม น้ำกระโคกบ่ได้มีนะ
เออ
น้ำห้วยน้ำป่าหน่อไม้สิหัวเรือลาย
เพิ่มมาอยู่บางโคกหอยอยู่นี่นี่บ่จัก
อืม
แต่วันเที่ยวนี้มันบ่มีบ่อน
ตุ้ยเนาะหอยเขาหูเนาะ
เออ เออ
ตุ้ยตุ้ย
ยังบ่มีบ่อนมันชนบ่จักนี่มันเลยออกไปอยู่
มื้อนี้สรุปแล้วซองเด้งทั้งหน่อไม้ทั้งหอย
ทำไมทั้งหอย ว่าแล้วเขาก็จักเพิ่งไปได้สิได้มาอีก
อืม
มาทีหนึ่งมาให้คุ้มค่าเนาะ
อืม
เด้กินข้าวแกงอะไรทำไม
หักเอาอันอันอันนั้นมันจะขี้มีบ่มีแหนงมันอันบ้องมัน
ยาว เมื่อกี้นี่มีผูกมีบองมันทีเห็นบ่
อ่อน
ได้หลายอันเผื่อหอดอันมัน
อ่อนแห้งเนาะ
อืมอ่อน โอ้ข่อยตั้งแต่ข่อยไปอยู่พุ่นสิบมือมาพี่ก็เกือบ อาทิตย์นะ เกือบเช้ามือแล้วก่อนหน้านั้นอีกเนาะก็ไปกินลายมือแกงหน่อไม้ว่ากูนี่
อ่ะ
ตั้งแต่มาหากับมึงกินน้ำค่ะโอ้เช้ามือเลยนะเออไปกินแกงหน่อไม้
เอายานางนะเบะมาใช่เขียว
เออ ตำนี่ก็พอดีแกงแซ่บเลยพี่น้องเลย อันแบบบ่น้อยบ่ใหญ่เนี่ย น้อยฉันได้จำหนึ่ง
ไม่ตัดหัวปาดจวดลงลงจะสบาย ตัดหัวแล้วก็ผ่า อ่ะ
คืองานออกเสียง เอ๊ะลายกำหนึ่ง
ไผ่ก็หามันมีเฮาโอ้จำนี่ก็
ก็ขายชนิดละพูดหนึ่ง จะขายไม่ได้หลายนะคะซื้อทงหนึ่งแล้วพอแกงนะ
ก้อนนี้เบิ่งเลยเนาะ ก้อนนี้เบิ่งเลยเนาะ
เบิ่งแล้วเบิ่งจอนี่เป็นสามสี่อัน ก็กระหันบ่มีจังนี่นะก็มีสามสี่อัน ก็จะขายอันเนี้ยอยู่ได้น้อยหนึ่งได้ทงหนึ่งค่ะเห็ดแป๊ะๆเห็ดทงยางน้อยๆค่ะ
แค่แค่ แข็งแข็ง
เออ
เอาเอาบ้องมันก็ได้
เออกูยังหักเอากินนี่หักเอาบอง
ย้อนอะไรก็ยามันเอาแต่บ้องมัน
ยังพอได้หักได้หาคำหน่อบงบ่มีแล้วเบิดคักแล้วพี่น้อง อ่อนคักปันยัง ได้พี่น้องทำไมตัวเขาปอกแล้วได้พอแกงแล้ว โอ้ขับเฮาซื้อซ้ำนี่ฮะ ซองพูดซ้ำซองพูดก็เจ้าขายผู้ใด ซ้ำนี่มีและสาวพันพี่น้องทงน้อยหนึ่งกำเดียวก็จะเห็ดทงสิบพันตัวปอกแล้วได้อยู่ประมาณสาวพันนี่นี่ดิ อึดแล้วหน่อไม้ก็ได้มันจะหนวดน้อยๆมันพี่น้อง พ่อสำนึกก็ถือว่าดีแหละ บ่ได้มาหาดอกวัดหน้า นี่สำนึกก็ถือว่าดีแล้ว สำนึกก็ยังถือว่าใหญ่ได้นี่ พี่น้องเอ้ย มันก็หักหักไปปอกเอาบ้องมัน มันอ่อน นี่พี่น้องอันนี้โอ้ย อุ่นน้ำมาเด้ ไปหายังกัดมีมาไปนำกับใครเนี่ย
ไม่มือไง
มันก็ไปเลาะของมันนะ เมื่อยเลาะแล้วก็ไปโลมาหาผู้เจ้าผู้เจ้าก็อุ่นใจ นี่ หนวดอ่อนๆหลับซาบอยู่พี่น้อง เอาไปปอกเอาบ้องกัน ข้าวหน้าจังสี่กันยังสีหายาก นี่แบบนี้แบบนี้
ออกอย่างเดียว
อืม อืมพี่น้อง
นี่บ่เธอนี่นะ
อืมมีอยู่ได้ มีอยู่แถวนี้ พอได้ตื่มกันนี่เด้พี่น้องนั่งปอกหน่อไม้ก่อน นี่เดี๋ยวลายเติบโอ้แบบนี้เลยแกงแซ่บทุกคนเลยน้อยๆน้อยๆแบบนี้นะ นี่มานั่งปอกหน่อไม้ก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเลย นั่งปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้องเลยเฮ็ดดอกเดียวนี่หมุนมาเลยจ้ะ มาหาเธอสุดท้ายก็หาหลอกลงมาหอดหลุมปกติมาบ่ได้หลอกมาหอดที่ไหนหายคุ้มค่าเลยนะมึงปกติบ่ได้หลอกลงมาหอดแถวนี้นะพี่น้อง ว่าได้ทำไมลายเติบระยะนะ มีหลอกลงมาให้มันสุดๆไปเลย อืมไกลเติบได้อย่างเมื่อกับลี่ลี่เลย
เราเราห้อยนั่นเมื่อเลย
หมดเดียว อืม
ไม่พอ
กอดไม่
ไปที่ตรงนี้ มาเถอะ นี่ ว่าอยู่
อ่อน
มันจะแซ่บกว่าอื่นงานไม่นั่งเกี่ยว
อืมแบบนี้เป็นลำ โอ้ยแรงกับขัดกันเลยซื้อมาแกงได้ยิบเดียวนะ เอาไม่ค่อยได้เห็ดไม่นะไว้ดอกเนาะ
ไปสองโมง
เออไว้ อัน ซื้อกินบุกี้เถื่อนหอดไม้ใหม่เลย อยากเป็นแกงแกงแกง
แล้วแต่
อืม จะขายได้พูดได้นี่นะ
มันอ่อนนะ
อืมอย่างไม่ได้อ่อนสิได้ก็จะเอาค่ะแค่ๆก็จะเอาพันยาวมาให้เขาเลยนะเขาตัดแก่ๆเขาจะได้ลายเลยมันอ่อนสิครับ
ลงยัง
บ่ายสองแล้วพี่น้องยังอยู่ป่าอยู่ เราเอาไปหันอีกจักหน่อยอะไรอีกตรงนี้นะ
ไม่ใช่ พอแล้ว
พอแล้วเนาะเนาะ
ถึงนอนเมื่อ
อืมบ่ายสองเราจะหลอกต่อจุดๆ
โอเคนะ
ได้ลายแล้ว
ซื้อเอาไปกินเลย เจ้า เจ้าเนี่ยซื้อนะ
ราคาบ่มีบ่
ไปเบิ่งนะที่มัน
บ่มีหนังนะ
มัน
ตัวจะนังมือบ่
มันได้ผักเหนียวนะ
เออเนี่ยก็ได้
ลืมซื้อเจ้า
ยุงกัดหน้า มันกัดดูแดงจะคืน คันหนายุงครบ
เจ้ากับใครมาให้
เออคันไฟเต็มไปหมดเลยเด้อ เขียนเสือเขาอันตรงมือ
ไปน้อยแล้วเราก็บ้อง บางคนก็จะหาน้องไม้ไปบ้านแกงกัน
อืม เออจะหาแบบ ได้คนมาก็มาได้สองวัน ไปดูกินก็ได้ลอง ทำไมบงมันจะไปพันมันเด้อที่ได้แกงยำ
น้ำลายคือยังได้ทำไมบ้าน ไปกินแล้ว
ดอกแดกเฮ้ยถามเพื่อกันเด้อ นั่งท่าไว้นั่งท่า
ชื่อชีวิตไปดอก
อย่างไปอย่างไร ดอกแดกกระดูกขนาดก็ได้ชั่วโมงเลยเข้าป่าคนนี้บ่เมื่อดอกแดกเลย บางมือแล้วแต่ลมเพิ่นได้มึงได้เพิ่นขี้ข้านเพิ่นกับไปเขาเดียวหนึ่งบุวินคนไถนากันเลาะเมื่อแล้วเพิ่น
นี่ครับ
บัดมันอึดอะไรนวดแบบนี้นะ ยังบ่มีให้เก็บเลยนะ
โอ้ยเบื่อน้องเด็ก
เออนุ่งยังลายอยู่ลงมาแถวนี้เนาะ
มันหก
มันหกเลย นุ่งวุ่นๆอยู่ ตัวนี้เที่ยวเจ็บแถวบ่เดี๋ยวหมดครบเลยแน่บอกว่ายุงสิ
สีกระเดีย
ยุงตัวเหลืองๆเด็กตัวทีเจ็บอยู่ เออท้องอู้หิวข้าวแล้วเอาบ่ปั้นกินต้มผักนี่ยังหิวเทิงปั้นนี่เรียกว่ามาหดนี่ปั้นกินหดบ่ายสองปั้นกินต้มผักตื่นก็ได้กินตำเจียวไปเลย
จะนอน
นั่งถ่ายว่าคนของหมุก เอา ด่างน้อยมากยังลง
ไม่แบบ โอ้
ต้องหอมอู้
ชอบ
อืม
เดี๋ยวน้อง
คำหิวเลยเป็นสีดอกอะไรกู
เดี๋ยวน้องจะหลวด
อู้อู้คำหิวอู้อู้คำอู้สักพักหนึ่งกินแล้วก็เมื่อยเข้าเมื่อยเข้าแล้วมันเมื่อยแข้งขามีหอดแห้งสิย่าง คำกินจะเถื่อมันหิว กูยังว่าเลยนะคำลงเกี่ยวเข่ากูเมื่อยแล้วกูหิวเข่าไวเลยเอาไปได้กินจบๆมีน้ำกินกูได้กินมีของกินกินอัดเต็มพุงลงไปก็สิไปไหน กูหิวไว เออได้ลายเติบแล้วพี่น้องเลย พอดีแกง จะคลายก็ไล่พูดเติบได้สำนึกนะ ทงน้อยน้อย ดอกเมื่อก่อนบ่ายซองอะเมื่อเที่ยง ที่เขาน้ำชามโมงประจำ เดี๋ยวนอนแล้วนะ ได้พี่น้อง อ่อนอ่อนค่ะได้นี่นะ
ให้เสียมคอยด้วย
เอาปอกเอาเขาได้ลายเติบได้ที่จริงได้ลายเติบได้แบบนี้ปุ๊บ
อยากได้ขนมเป็นมันได้ขึ้น
ลาย คือว่าลายเลยแหละสำนี้นะ อืม ปอกแล้วคำบปอกนี่แห้งลายได้สำนี้ ท้องห้องก็กอกเลยหิวข้าวปลาดอกเมื่อลูกปะนั่งขกหมกอยู่เทิงหัวโพนพู ออกแต่ป่าหน่อไม้แล้วมาแหวกเก็บผักขะแยงก่อนพี่น้อง เขาปล่อยงัวแล้วงัวมันย่องมุ่นเบิดพี่น้องเลย งัวมันเห็ดเบิ่งนะผู้ จากสิผักขะแยงตั้งกำอยู่มันก็เห็ด ขี้ไล่เบิด เก็บเอาเด็ดเอาแต่ยอดมันเนาะเพราะว่า ยามมันเป็นดอกแล้วพี่น้องก็สิใส่ช่วงแต่ยอดมัน เมื่อจังสิลากอัน เลือกขี้เพื่องออกเนาะ ขะแยงเป็นดอกแล้วพี่น้อง เด้หน่อไม้ของเราได้หลายเติบพี่น้อง ได้แกงหม้อใหญ่หนึ่งพูนแหละเพื่อหั่นเพื่อนี่เนาะนี่ มีเห็ดเผิ่งความดอกเดียวพี่น้อง ออกเสยดอกแข็งแข็งโอเคพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อขอตัวเมื่อก่อนบ่ายสองพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกินน้ำก่อน ขอบคุณเพื่อสุขุสุขคนไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง